ใครจำทัวร์ศูนย์เหรียญได้บ้าง สำคัญนะครับ ทัวร์ศูนย์เหรียญ ถ้าเกิดเราจำยุคนั้นได้เนี่ยเราจะจำหนึ่งเรื่องให้ได้ง่ายก็คือว่า เราเริ่มตื่นเต้นกับจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามา สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน แล้วก็เริ่มมีสิ่งที่มันแดงขึ้นมาก็คือว่าจำนวนมากที่เข้ามาเนี่ยคือทัวร์ศูนย์เหรียญ คำถามคือ คนไทยได้อะไรจากทัวร์ศูนย์เหรียญบ้าง ชุมชนได้ไหมครับ นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาจับจ่ายเข้าชุมชนไหมครับ เข้าโรงแรมรายย่อยไหมครับ นี่คือตัวตั้งครับ สิ่งนี้มันคือสิ่งที่ต้องเรียนว่าในเชิงของนโยบายภาครัฐเองเนี่ยผมขออนุญาตไม่โทษใครเลย เพราะเป็นสิ่งที่ทำผิดมาตลอด สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี เราคิดนับด้วยตัวเลข แต่เราไม่เคยคิดว่าตัวเลขเหล่านั้นเนี่ย ไปที่ประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งปันไปสู่ส่วนภาคต่างๆของสังคมกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่สองตัวอย่างเช่นนะครับ เรามักจะบอกว่าแต่ละปีเราส่งออกข้าวได้เท่าไหร่ เกษตรได้เท่าไหร่ ถ้าคำถามสิครับ มันกลับมาที่เกษตรกรกี่เปอร์เซ็นต์ ชุมชนกี่เปอร์เซ็นต์ ชาวนากี่เปอร์เซ็นต์ ความล้มเหลวของนโยบายท่องเที่ยว เหมือนกับความล้มเหลวของนโยบายเกษตร อันนี้ขอเรียนตรงๆ เพราะผมพูดเรื่องนี้มาสิบปี ตั้งแต่ไม่ได้ยุ่งเรื่องการเมือง ดูใน Facebook ผมได้ ผมพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ ทำไมเราถึงนับตัวเลขรายได้ที่เกิดจากนายทุน ทำไมเราไม่นับตัวเลขรายได้ที่แบ่งปันเข้าสู่ประชาชนชาวไทย เราอยู่ประเทศเดียวกัน เขาไม่มีสิทธิ์ได้รายได้หรืออย่างไร นี่คือตัวตั้งใหม่ที่ผมขอเอามาแนะนำว่าการท่องเที่ยวยุคใหม่เรายังมีเวลาปรับนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาละ จีนปีหน้าอาจจะเริ่มเข้ามา เราปรับสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวไปอยู่เฉพาะเจ้าของโรงแรมใหญ่ แต่มันต้องย้อนกลับไปที่ชุมชนได้อย่างไร มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ลองนึกภาพนะครับ วันนี้เรายังกลับมาเรื่องเดิม เรานั่งอ่านข่าวอยู่โอ้ยตอนนี้นักท่องเที่ยวมาละ วันนี้เท่านี้เดี๋ยวคาดการณ์โอ้โห เราจะเข้ามาสูงสุด เรียนตรงๆ ครึ่งหนึ่งผมดีใจนะ ยังไงก็ต้องบอกว่าดีใจ มาดีกว่าไม่มาครับ แต่ครึ่งที่สองย้อนกลับไปสองปีที่แล้ว สมัยใครจำได้เรือล่มที่ภูเก็ต ผมลงไปในพื้นที่ภูเก็ตณวันนั้น ผมเคยเสนอว่ามันคือโอกาสในการปรับโครงสร้างการท่องเที่ยวเพื่อให้กลับถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงสิ นี่คือหน้าที่ที่ต้องทำให้ได้ ลองนึกภาพนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวมีแค่นี้เลยครับ หนึ่ง ใครชอบเล่น YouTube เปิดเข้าไปดู บล็อกเกอร์ รีวิวเวอร์ นักท่องเที่ยวต่างชาติ จะญี่ปุ่น จะชาติไหน จะฝรั่ง ไปที่เดียวกันหมด หนึ่ง เมื่อวานเพื่อนผมกลับจากอเมริกาไปเยาวราช ทุ่มครึ่งถอนตัวครับ เพราะอะไร คนแน่นแบบโหมหาศาลเลย สอง ไอคอนสยามครับ สาม ตลาดนัดตามหัวเมืองครับ ตาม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 แถวๆนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวที่มาหมดเนี่ยกระจุกอยู่ไม่กี่ที่เอง ดูดีนะครับ แถวนี้เองเนี่ยเรากำลังพูดถึงอะไรมีนบุรีหนองจอกคลองสามวา ไม่ได้ส่วนแบ่งการท่องเที่ยวเลยแม้แต่บาทเดียว ในขณะที่สิ่งแวดล้อมดีเหลือเกิน มีกามาลุนอิสลามเป็นมัสยิดระดับตั้งยุคไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามันน่าจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ ลองนึกภาพนะครับคนต้องไปท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ ทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ให้คนเนี่ยมาเสพกรุงเทพยุคร้อยปีที่แล้วที่ของสามวาล่ะ นี่คือที่ที่ยังคงความเป็นกรุงเทพเมื่อ หนึ่งถึงสองร้อย ปีที่แล้วได้อย่าง completely คลองแสนแสบที่คนกรุงเทพตรงกลางบอกว่าโอ้โหน้ำมันเน่ามากเลยโอ้โหปลาเต็มเลยอันนี้มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราลองนึกภาพว่าลองคิดสิครับว่าแทนที่นักท่องเที่ยวจะกี่สิบล้านคนไม่รู้ไม่เป็นไร ทุกคนต้องแห่มาเยาวราชถ่ายรูปออกไปให้คนอื่นดูซึ่งดี ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเลยแต่ ช่วยแบ่งเข้ามาเขตกรุงเทพตะวันออกบ้างมาคลองสามวามีนบุรีหนองจอกนั่นคือหน้าที่ใครครับมันจะมาคนที่สองนะททท.